วันนี้มาตรวจรถนะครับ ที่สต็อกรถตรงสาขาประเวศ มาตรวจรถ NISSAN LEAF ครับ ทีมงานจะส่งมอบรถให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ในช่วงสัปดาห์หน้า ก็มาดูความเรียบร้อยให้ก่อนนะครับ ก็ช่วยเช็คช่วยดูให้ฝนตกแล้วนะครับ แวะมาได้แค่แป๊บเดียวเองช่างก็มาติดฟิล์มให้แล้วทั้งสองคันนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวก็ล้างรถขัดเคลือบสีอีกทีหนึ่งก็พร้อมจะส่งมอบแล้วมาเตรียมการส่งรถขึ้นเทรลเลอร์ให้กับลูกน้องนะครับ ก็ลูกน้องไปรอรับอยู่ที่ปลายทางและกับลูกค้านะครับ ในฐานะหัวหน้าที่ดีก็มาดูแลจัดการเตรียมรถให้เช่นเคย เอาล่ะ เอาล่ะ ก่อนที่จะรถขึ้นเทรลเลอร์ไปนะครับ ก็อยากจะมาพาชมสเปค Leaf กันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับ NISSAN LEAF สตาร์ทอยู่นะครับ ตอนนี้สตาร์ทอยู่ แทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับจะมีเสียงพัดลมระบายอากาศในส่วนตัวความร้อน ถ้าถ้าได้ยินนะครับ แต่ถือว่าเงียบมาก ถ้าในกรณีที่ขับเคลื่อนไปด้วยความเร็วต่ำๆเนี่ย Leaf จะมีการส่งเสียง ออกมา ให้คนที่อยู่ข้างหน้ารถนะครับได้ยิน มันจะเป็นเสียงสังเคราะห์ติ้งติ้งติ้งเหมือนยานอวกาศเคลื่อนที่ไปอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วในตัวที่เขาเงียบมาก เพราะนั้นเวลาอยู่ในชุมชนนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องมีรถไฟฟ้าทุกยี่ห้อครับ จะต้องมีอย่างนั้นอยู่แล้วเป็นปกติ รูปร่างหน้าตานะครับของ Leaf นะครับ มีนำเข้ามาเฉพาะสีขาวหลังคาดำเท่านั้นนะครับ ภายนอกเนี่ยตกแต่งด้วยล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว กระจังหน้าทรง V-Motion เอกลักษณ์ของนิสสันเหมือนเคยนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับตัว Daytime คล้ายๆ Almera ไหมครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ช่วงโลโก้ด้านหน้า ตัวด้านนี้จะเป็นตัวฝา เปิดปิดในการชาร์จนะครับ Leaf Leaf ข้อดีข้อเด่นที่ได้ได้เคยทดลองขับนะครับระยะทางไกลสุดประมาณสักห้าสิบ หกสิบกิโล ครั้งนั้นเนี่ยได้ลองขับจากแถวดอนเมือง ไปบางพลีนะครับ รถเกาะถนนดีมาก เนื่องจากตัวแบตเตอรี่นะครับ สี่สิบ กิโลวัตต์อาวเนี่ย ถูกบรรจุติดตั้งอยู่ในส่วนของตัวพื้นรถ เต็มพื้นรถเลย เพราะนั้นจุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้การทรงตัวดีมากนะครับ วิ่งบนโทเววิ่งบนทางไปบูรพาวิถีด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยโยกเปลี่ยนเลนไม่มีอาการโคลงหรือวูบวาบให้กลัวเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยข้อดีข้อเด่นของการมีแบตเตอรี่อยู่ตรงพื้นเนี่ยก็คือเรื่องของการทรงตัวจุดศูนย์ถ่วงดีนะครับ และด้วยมอเตอร์กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเนี่ยหยิบเหยียบปูดปั๊บเหยียบเป็นมานะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะตอบสนองได้แบบว่า เป็นอีก feeling หนึ่งในการขับขี่ที่แบบว่ารู้สึกประทับใจมากนะครับสำหรับรถไฟฟ้า ซึ่งรถไฟฟ้าหลายยี่ห้อก็คงจะเป็นเช่นนั้นก็คงจะมาเทียบกันที่ตัวแรงม้าของมอเตอร์กันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่จากที่เคยขับของ Leaf เนี่ยถือว่าประทับใจมากๆแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าไม่คิดว่าอยากรู้ว่าถ้าเกิดรถพวกแรงๆอย่างอย่างพวกเทสลาอย่างเงี้ยที่แบบแรงม้าสูงๆนี่มันจะดึงขนาดไหนเพราะเนี่ย Leaf ก็หลังติดเบาะเพียงพอแล้วแบบอือหือเหยียบสะใจมาก มิติตัวรถด้านข้างนะครับ ภายในของ Leaf นะครับก็เป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับ เบาะหนังนะครับ ตกแต่งด้วยแถบเบาะที่เป็นแบบหนัง Alcantara หรือหนังกลับนะครับ สี เทาเดินด้ายสีน้ำเงินนะครับ สีของรถไฟฟ้าที่เป็นเอกลักษณ์คือสัญลักษณ์คือสีฟ้านะครับ พวกระบบความปลอดภัยมีถุงลมให้ หก จุดเลยนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี มีให้นะครับ ตัวนี้จะไม่เรียกเหมือน วี ดี ซี เหมือนตัวรุ่นทั่วไป ตัวนี้เป็นระบบ อี เอส พี ขออนุญาตชื่อเต็มเนี่ย ไม่แน่ใจว่าว่ามันย่อมาจากอะไรเหมือนตัว วี ดี ซี ที่เป็น Vehicle Dynamic Control นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวระบบเตือนเรดาร์เตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินมีมาให้ แม้กระทั่งเตือน ผู้ขับขี่เมื่อยล้านะครับ อาจจะหลับในได้ก็จะมีการเตือนด้วย ดูเบาะด้านหลังก่อน อ่ะแบบไม่มีพลาสติกหุ้มคุมให้นะครับ เบาะหนังตกแต่งแถบข้างด้วย หนังกลับเดินได้สีน้ำเงินหนังแท้นะครับพวกนี้จะเป็นหนังแท้อยู่แล้ว ปุ่มพวกนี้มีอะไรบ้างนะครับก็ปุ่มในส่วนตัวเกี่ยวกับการชาร์จนะครับที่ผมบอกมาสักครู่นี้ ปุ่มนี้เป็นเสียงที่เวลาเราขับด้วยความเร็วต่ำมันจะเป็นเสียงติ้งติ้งออกไปดังภายนอกให้คนที่เดินเดินอยู่เนี่ยได้ยินเสียงรถถ้าไม่อยากใช้ปิดได้ ปุ่มเปิดฝาชาร์จนะครับแล้วก็ปุ่มไอตัวตัวการชาร์จตั้งเวลาปิดชาร์จ ขึ้นมาดูภายในกัน ระบบหน้าจอนะครับ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับด้านซ้ายส่วนวัดความเร็วด้านขวา หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรคือความเร็วสูงสุดตามมาตรฐานของตัวญี่ปุ่นนะครับเพราะว่ารถคันนี้ประกอบญี่ปุ่นเลย สังเกตไฟเขียวๆด้านขวานั่นหมายถึงว่าระบบมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานปกตินะครับสมบูรณ์วิ่งได้เลยครับไฟสีเขียวขึ้นถ้าไฟสีแดงแสดงว่าระบบมีปัญหา ด้านซ้ายก็เป็นในส่วนของตัวระยะกิโลวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่แล้วจริงๆแล้วสเปคตามเนี้ยแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จมาเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยตามสเปคทดสอบคือวิ่งได้สามร้อยสิบเอ็ดกิโลนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นลงตามตามเท้าตามความ น้ำหนักที่เรากดคันเร่งครับเหยียบมากอาจจะตัวเลขลดเร็วแต่ว่าเหยียบน้อยตัวเลขก็จะลดช้านะครับยิ่งถ้าเกิดวิ่งในเมืองเนี่ยตัวเลขยิ่งได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตำแหน่งเกียร์ P นะครับ E pedal อาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงครับขอโทษที หน้าจอก็คล้ายๆกับตัว Almera ต้องบอกก่อนมันมาก่อน Almera แต่ว่า Almera ก็ได้ใช้แล้วเราจะคุ้นเคยกับ Almera มากกว่าเพราะว่ามันขายเยอะกว่าถูกไหมครับแต่ว่าหน้าจอจริงๆแล้วอะเมนูการใช้งานการตั้งค่าก็จริงๆแล้วเป็นต้นแบบของ Almera นั่นเอง การตั้งค่าต่างๆนะครับอันนี้หน้าจอโอเค สิ่งที่ขัดตาขัดใจมากเลยกับรถ นำเข้าญี่ปุ่นราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทวิทยุครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม เล็กไปนิดนึงด้วยจอสำหรับเกียร์ถอยหลังในความรู้สึกผม มันมีแหละมันมีกล้องรอบทิศทางให้นะครับตัว Around View Monitor Moving Object ตรวจจับความเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยแต่ว่าหน้าจอมันเล็กไปไหม เมื่อเทียบกับราคานะครับนำเข้ามาน่าจะ ทำให้มันดูแพงกว่านี้เต็มไปพื้นจอไปเลยก็ได้นะครับ Air Auto นะครับแล้วก็มีตัวอุ่นเบาะนะครับแล้วก็ปุ่ม Push Start ด้านขวามือ ขยับมาตรงด้านตำแหน่งคันเกียร์นะจริงๆเขาเรียกว่าสวิตช์ขับเคลื่อนนะแต่ว่าด้วยความชินปากก็ขอเรียกว่าคันเกียร์ไปแล้วกันนะครับตำแหน่งนะครับจะมีตัวกดปุ่มเนี่ยจะเป็นเบรกเบรกมือเข้าเกียร์ P นะครับส่วนการจะเข้าในส่วนตัวตำแหน่งคันคัน คันเร่งไปข้างหน้าสมมติจะเข้าเกียร์ D นะครับดูตำแหน่งการเข้านะครับก็คือ ดันขวาลงหนึ่งครั้งจะเป็น D ถ้าดึงขวาลงอีกครั้งจะเป็น B B mode คือมันจะมีการชาร์จมันเป็น brake mode นะครับก็คือเวลาขับเวลาถอนคันเร่งมันจะมีอาการหน่วงหน่วงนิดนึงเป็นการหน่วงเบรกแล้วมันจะดึงกำลังเพื่อกลับไปชาร์จไฟได้ทำให้ระยะทางไกลขึ้นแต่สมรรถนะมันจะแบบไม่มาเต็มเหมือนเวลาเหยียบ D D ก็พุ่งพุ่งต่อให้เราถอนแล้วมันจะยังไหลอยู่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดใช้ B mode เนี่ยเวลาเหยียบพุ่งครับแต่ว่าเวลาถอนมันจะหน่วงเหมือนเบรกมันจะชะลอรถให้เร็วขึ้นนะครับประมาณนั้นส่วนด้านบนก็ผลักไปเป็นเกียร์ R โหมด e-pedal นะครับก็คือใช้เท้าเดียวในการขับขี่เหมาะมากกับการใช้งานในเมืองเพราะว่าไม่ต้องสลับเท้าไปเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเพราะนั้นเนี่ยเวลาเหยียบคันเร่งไปพอเราปล่อยเท้ามันก็จะค่อยๆชะลอเบรกแล้วก็หยุดนิ่งให้ รถติดดีมากถ้าใครใช้คลิกอาจจะทราบแล้วว่าใช้แล้วสบายมาก โหมด Eco ครับก็ให้ความประหยัดเพิ่มขึ้นไปอีก นี่มาที่ตำแหน่งเกียร์แล้วผมผลักขวาปุ๊บ ตำแหน่งเกียร์อยู่ที่เกียร์ D D D ไม่ชัดอ่า มาอีกทีหนึ่ง ก็เป็น B โหมด ผลักมาขวา เป็นเกียร์ N นะครับตามนั้นคือเหมือนเป็นจอยสติ๊กครับมันไม่แบบผลักมาแล้วจะมาคาตรงนี้นะครับมันก็กลับมาอยู่ที่เดิมเพราะนั้นเราต้องการจะใส่ตำแหน่งอะไรแล้วก็เข้าเสร็จก็ดู ตำแหน่งเกียร์ที่หน้าจอได้เลย เบรกมือไฟฟ้านะครับ นี่ กระจกมองหลังเป็น manual อยู่เลยเนี่ยอืม ปรับ ตัดแสง manual ปุ๊บหลบปุ๊บปุ๊บ <laughs> อ่า เอาละเอาละครับก็ตอนตอนนี้ราคาปัจจุบันมันมันราคานำเข้ามันหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นครับตอนนี้ก็มีราคาส่วนลดพิเศษส่วนลดเงินสดเลยซื้อสดลดเจ็ดแสนเหลือประมาณล้านสองกว่าหรือแม้กระทั่งถ้าเอาเข้าไฟแนนซ์ก็จะได้ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ในราคาประมาณหนึ่งล้านสี่กว่านะครับก็ราคาลดลงมาเพื่อจะมาสู้กับรถจีนซึ่งตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าทางนิสสันเองก็คือตอนนี้ต้องขายขายหันราคาตัดแขนตัดขาตัวเองเพื่อที่จะแบบว่ายอมขาดทุนแต่ว่าปล่อยรถออกมาก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้เราถึงได้ขาย Leaf มากขึ้นเราจะเริ่มเห็น Leaf มากขึ้นนะครับแล้วก็ในอนาคตเรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องภาษีครับเขาต้องมีโรงงานแบตเตอรี่เองด้วยที่ประเทศฐานการผลิตอะไรต่างๆนานาซึ่งทำให้เราราคาลดลงในอนาคตอีกไม่รู้เมื่อไหร่ครับอันนี้อันนี้ผมยังไม่มีข้อมูลก็อันนี้แจ้งไว้ให้ทราบก่อนว่าตอนนี้ราคาที่ขายเป็นราคาที่ทางนิสสันก็ยอมยอมขาดทุนแล้วเพราะว่าราคาญี่ปุ่นที่นำเข้ามารถที่ขายคันนี้คันที่ญี่ปุ่นก็ขายอยู่ประมาณ เก้าแสน กว่าบาทแล้วก็ถ้านำเข้ามาไงมันมันได้สิทธิภาษีเรื่องตัวรถไฟฟ้าส่วนหนึ่งแต่มันก็มีภาษีอื่นที่เขาต้องเสียอยู่เพราะนั้นน่ะราคาค่านำเข้าเบ็ดเสร็จแล้วอะไรแล้วครับก็ยังล้านกว่าบาทอยู่ดีนะครับตอนนี้ก็เป็นราคาที่น่าจับต้องแล้วก็เป็นรถไฟฟ้าที่มีความเสถียรภาพมั่นคงเขาเรียกว่าอะไรเสถียรสุดๆคันหนึ่งเพราะว่ายอดขายระดับโลกตั้งแต่ Leaf Gen แรกแล้วมา Leaf Gen สองเนี่ยยอดขายหลายแสนคันมากนะครับทางยุโรปใช้มาเยอะแล้วเราเพื่ออาจจะมีมา เขาเรียกว่ามีความตื่นตัวเรื่องรถไฟฟ้าตามมา แต่ทางยุโรปอ่ะเขาเขาใช้กันมาเป็นหลายปีแล้วร่วมสิบปีแล้วเนี่ย Leaf โฉมแรกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะส่งมอบกันแล้ว ไปดูกันต่อเดี๋ยวรถก็คงมารับกันแล้วครับ มาดูกันในส่วนของฝากระโปรงหน้านะครับ เปิดมาก็จะเจอกับพวกมอเตอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ตรงกลางนี่แหละ มีสายไฟสีส้มเป็นสายไฟแรงสูงครับ อินเวอร์เตอร์ก็มีหน้าที่แปลงไฟเข้าสู่แบตเตอรี่หรือแปลงไฟกลับเข้าสู่มอเตอร์นะครับ ซึ่งกระแสการชาร์จไฟเนี่ย มันจะเป็นการชาร์จ ดี ซี เอ ซี กระแสไฟตรงกับไฟสลับ ด้านซ้ายครับก็เป็นหัวใหญ่ๆนะเป็น fast charge นะครับ ชาร์จเร็ว ก็ถ้าเป็นตู้ใหญ่ๆที่อยู่ตามปั๊มตามสถานที่ต่างๆเนี่ยก็เป็นการ fast charge นะครับ สี่สิบ นาทีโดยประมาณจะได้แบต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติถ้าเกิดหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยชาร์จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สี่สิบ นาที หลังจากนั้นเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเข้าเริ่มเข้าชาร์จแล้ว เพราะว่าเขาจะค่อยๆปล่อยกระแสไฟเขาจะไม่อัดตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าแล้วเผื่อเกิดความเสียหาย ด้านขวาเป็นพวก quick charge ครับก็สามารถชาร์จกับพวกไฟที่เป็นตู้ wall box ไฟบ้านเงี้ยที่ติดตั้งตามบ้านได้ <coughs> ชิ้นส่วนมีเท่านั้นเองครับ ประมาณนี้มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่บอกเป็นให้พละกำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็ในส่วนแบตเตอรี่ลูกเล็กเนี่ยก็เป็นแบตที่ใช้เลี้ยงไฟพวกไฟหน้าไฟท้ายพวกนี้นะครับ รถไฟฟ้าแรงเพราะว่าอะไร เพราะว่ามอเตอร์ส่งกำลังเข้าสู่ล้อเลยครับ ไม่ต้องผ่านเกียร์ ไม่ต้องผ่าน flywheel ต่างๆนานา ก็ทำให้รถไฟฟ้ามีอัตราเร่งที่ดีทันใจตอบสนองตามเท้านั่นเอง ด้านท้ายนะครับ เบาะพับแยกได้ หกสิบ สี่สิบ มาพร้อมกับตัว ISOFIX กับตัวล็อกเบาะเด็กนะครับทำให้เบาะยึดอยู่นิ่งมากกว่าเดิมเบาะมากกว่าโดยที่ไม่มี ISOFIX กันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใส่ชาร์จที่เป็นหัวเล็กกันนะครับ ที่เสียบชาร์จ มาแล้วนะครับ รถสไลด์เตรียมไปส่งได้แล้ว รถสไลด์ออกไปเรียบร้อยแล้วทั้งสองคันนะครับ ก็เดี๋ยวมีทีมงานผมไปรอรับที่ปลายทางอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ